สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ สรุปข่าวเช้าลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้มาวันที่ 18 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ใกล้แล้วที่เราจะได้ลงเตะแล้วนะครับ วันที่ 19 เนี่ยก็เป็นเกมการแข่งขันนะครับ เจอกับบาเยิร์นมิวนิก เดี๋ยว ค่ำคืนนี้ น่าจะมีไลฟ์สด พรีวิวนะครับ ความพร้อมก่อนล่วงหน้านะครับ ยังไงเดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนนะครับมาพบปะกันได้นะครับไลฟ์สดก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกคือเป็นการไลฟ์ล่วงหน้านะไม่ใช่ว่าไลฟ์ก่อนเตะนะเป็นการไลฟ์ล่วงหน้าก็คือคืนนี้นะครับคืนวันจันทร์มันเตะคืนวันอังคารนะครับนะแต่ส่วนวันนี้ก็เป็นข่าวสารก็มาอัปเดตกันก่อนนะครับก็มีเรื่องราวที่พยายามรวบรวมมานะครับอาจจะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาเยิร์นมิวนิกที่เราจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ข่าว พวกซื้อคงซื้อขายวันนี้หาไม่เจอเลยนะครับไม่ค่อยมีวันนี้เงียบหน่อยก็เพราะว่ามันเข้าใกล้วันบอลเตะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับอ่ะก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะครับ อ่ะ มากันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ข่าวแรกไปกันที่อาร์เยน ร็อบเบนนะครับ นัดนี้มีอาการบาดเจ็บน่าจะลงเล่นไม่ได้แต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอเช็คความฟิตกันอีกทีแล้วกันแต่ เท่าที่คาดก็คือน่าจะลงเล่นไม่ได้แต่เขาบอกเขาออกมาให้สัมภาษณ์ ใน2ประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับอาร์เยน ร็อบเบน อันแรกเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นกันในโลกออนไลน์แล้วหรือเปล่าหรือว่าตามเว็บไซต์ในเมืองไทยที่แปลไปแล้วนะครับก็คือ เขาบอกว่าในความคิดของเขาสนามที่แย่ที่สุดสำหรับเขาก็คือลิเวอร์พูล ก็คือแอนฟิลด์ เขาไม่ชอบสนามแอนฟิลด์นะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะมีสนาม favorite opinion คือมีสนามที่ชื่นชอบแล้วก็ต้องมีสนามที่ has be a negative one ที่เป็นแง่ลบหนึ่งสนาม ซึ่งในมุมตรงนี้เขาอาจจะหมายถึง ไอ้คำที่ว่าเป็น worst stadium อ่ะมันอาจจะเป็นอีกในหนึ่งหรือเปล่าในยะหนึ่งที่ว่า เขาไม่ค่อยชอบสนามแอนฟิลด์เพราะมาทีไรก็อาจจะโดนเล่นตลอดหรือเปล่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้ผม ไม่รู้ต้องตีความกันเอาเองนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดก็คือเขาชมลิเวอร์พูลว่า ลิเวอร์พูลตอนนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ เวลาเล่นในบอลถ้วยเนี่ยยอดเยี่ยม FA ครับลีกครับหรือว่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ยอดเยี่ยม แล้วก็บางทีแบบ ต้องการชัยชนะ 1-2 เกมที่แบบเพื่อที่จะอยู่รอดแล้วก็เข้ารอบต่อไปอะไรแบบเนี้ยลิเวอร์พูลก็จะรีดฟอร์มเก่งออกมาได้ ในเกมนั้นๆตลอดเลยและโดยเฉพาะการเล่นในแอนฟิลด์อะไรแบบเนี้ยในบอลถ้วยเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะแบบรีดพลังแฝงออกมาได้ทั้งๆที่ทั้งซีซั่นไม่ได้ดีแบบภาพรวมทั้งซีซั่นไม่ได้ดีขนาดนั้นอันนั้นคือเมื่อก่อนนะที่ร็อบเบนก็พูดมานะครับ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลเหมือนเปลี่ยนไปแล้วนะครับมีพัฒนาการที่เกิดขึ้น ผู้จัดการทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับปีที่แล้วลิเวอร์พูลก็ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก และตอนนี้ก็นำเป็น อยู่บนหัวตารางนะครับซึ่งมันนานมากแล้วที่ลิเวอร์พูลไม่ได้คว้าแชมป์ลีก นั่นแหละคือความฝันหนึ่งในความฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา อันนี้คือคำพูดจากอาร์เยน ร็อบเบนนะครับ ที่เขาก็มองว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่ไม่ใช่ว่าจะมารีดพลังแฝงอย่างเดียวในเกมยุโรปอย่างเดียว นะครับ มีลุ้นแชมป์ลีกด้วยนะโอเคนี่คือบทสัมภาษณ์ของเฮียเหม่งอาร์เยน ร็อบเบนนะครับ มากันที่โยชัวคิมมิชกันบ้างนะครับอย่างที่ขึ้นไว้บนพาดหัว คิมมิชแกให้เหตุผลหนึ่งอย่างที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงเป็นต่อ กว่าพวกเขา นะครับก็ตรงเรื่องของความสม่ำเสมอครับ นะ เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนหลายอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับผมหาไม่เจอละ พอดีว่าตัวหนังสือมันเป็นพืชๆแล้วตอนแรกอ่านอ่ะมันเจอแต่สักพักอ่านไปก็หายไปนี่เจอแล้วนะครับ เขาบอกว่า ลิเวอร์พูลอ่ะเป็นตัวเต็งนะครับ สำหรับเขาเป็นทีมที่เหนือกว่าบาเยิร์นมิวนิกโยชัวคิมมิชบอกนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย นะครับถ้านับภาพรวมทั้งซีซั่นเนี่ยในลีกแพ้ไปนัดเดียว ทั้งซีซั่นแพ้นัดเดียวแล้วก็เสียแค่15ลูกในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกของเขานะครับโอ้โห คือไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนก่อนหน้านี้เขาบอกเลยนะ we are not as consistent as before คือไม่ได้ สม่ำเสมอเหมือนกับก่อนหน้านี้เลยอันนี้คือปัญหา อย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ แล้วก็เขาก็มีให้สัมภาษณ์ เรื่องอื่นๆด้วยนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเขาก็บอกว่าในลีกเนี่ยพวกเขากำลัง ไล่จี้ดอร์ทมุนด์อยู่นะครับ แล้วก็กำลังเข้าสู่รอบ ก่อนรองชนะเลิศในศึกเยอรมันครับหรือว่าเดฟเอโพคาวนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในขออภัยยังอยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่ง ทุกอย่างก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายเรากำลังปรับปรุงทีมกันอยู่นะครับแล้วเราเชื่อว่า เรา ยังสามารถเทียบกับทีมชั้นนำในยุโรปได้นะก็คือเขาก็ยอมรับแหละว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ตอนนี้กำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ แต้มก็ตอนแรกอย่างหลังจากที่ตามดอร์ทมุนด์ห่างตอนนี้ขยับเข้าใกล้มากขึ้น นะครับก็ยังมีลุ้นอยู่นะสำหรับบาเยิร์นมิวนิก สำหรับในลีกส่วนเจอกับเราผมว่าเขาก็มีลุ้นอยู่ดีเขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์มากมายเดี๋ยวมาดู บทสัมภาษณ์จากเจอร์เกนคล็อปด้วยนะครับก่อนอื่นมาดูของเกอิต้าก่อนแล้วกันนะครับเกอิต้าบอกว่ารู้ว่าจะ สร้างความเจ็บปวดให้กับบาเยิร์นอย่างไรนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ รู้เรื่องนี้นะครับ ชากิรี่เองก็เคยเป็นอดีตผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกเช่นกัน และแน่นอนเจอร์เกนคล็อปเองก็ เป็นคนที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบาเยิร์นเป็นอย่างดีเพราะว่าสู้รบปรบมือกันมานานนะครับ เขาบอกว่าเขารู้ดีว่าบาเยิร์นมิวนิกมีจุดแข็งตรงไหนและต้องเล่นอย่างไรในการเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะเกอิต้าบอกมาอย่างนี้ เขาบอกว่าเกอิต้าบอกว่าเขาย้ายมาลิเวอร์พูลเพื่อต้องการที่จะคว้าชัยชนะคว้าแชมป์นะครับ เขาบอกว่าเราสามารถ ลุ้นคว้ารางวัลได้ เรามีโอกาสที่จะ ได้แชมเปี้ยนลีกเขาบอกอย่างนี้นะครับ เราต้องทำงานหนัก เราทำงานหนักในตอนนี้เพื่อที่จะหวังที่จะคว้าแชมป์มาฝากแฟนๆเมื่อตอนจบซีซั่นนี่คือบทสัมภาษณ์จากนาบีเกอิต้านะครับ มาดูที่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เกนคล็อปครับ คือเมื่อกี้อย่างที่ผมพูดไปว่าบาเยิร์นไม่ง่ายเนี่ยลองมาดูบทสัมภาษณ์จากเจอร์เกนคล็อปเจอร์เกนคล็อปก็รู้ดีว่าการเจอกับบาเยิร์นไม่มีคำว่าหมูนะครับ บาเยิร์นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทีมที่ มีเรื่องราวของคุณภาพเป็นคุณภาพที่ผสมกับประสบการณ์ครับในทีมชุดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ธรรมดาไม่หมูแน่นอนแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะมองว่าฟอร์มตกตึกไปนิดนึงแต่ ไม่มีทางประมาทบาเยิร์นได้เลยเขาบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยคือ แชมป์6สมัยรวดของเยอรมนี แชมป์ลีกเยอรมนี6สมัยรวด แค่นี้ก็การันตีแล้วว่านี่คือไม่ใช่ทีมที่คุณเจอแล้วคุณจะมาบอกว่าหมูไม่ใช่แน่นอนเป็นหนึ่งในทีมที่ ดีที่สุดในรอบ10ปีที่ผ่านมานะครับ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเข้ารอบรองชนะเลิศก่อนรองชนะเลิศรอบชิงอะไรเนี่ยมากมายเลยในศึกแชมเปี้ยนลีก ประสบการณ์ล้นเหลือ ผู้เล่นกลุ่มนี้ก็ ยอดเยี่ยมแถมยังมีหน้าใหม่อย่างพวกโกเรสกากานาบี้โกมองพวกนี้ก็เป็น บทบาทที่แตกต่างกันผสมกับ ทีมที่มีอยู่แล้วที่มีประสบการณ์อีกหลายคน นี่คือทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม และแม้ว่าตอนนี้อาจจะฟอร์มการเล่นในลีกอาจจะ drop ลงไปบ้างดอร์ทมุนด์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ มันก็ยังมีแกลบอยู่ตรงที่ ในปีนี้ ยังไงก็ตามบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงมีลุ้นที่จะคว้าแชมป์ลีกเป็น7สมัยติดต่อกันแล้วยังมีความเป็นไปได้นะครับดังนั้นแค่นี้ก็บ่งบอกแล้วว่าทุกอย่างว่า บาเยิร์นมิวนิกมีคุณภาพ มากน้อยแค่ไหนนะครับ และเจนเขาก็ยังบอกต่ออีกว่าคือตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับจะมากฎเกณฑ์ไม่ได้หรอกเพราะว่าก่อนอันนี้ก็เคยเป็นเป๊ปทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เล่นอีกแบบหนึ่งทีมจูไฮเกสก็เล่นอีกแบบหนึ่งมาจนปัจจุบันทีมของนิโก้โควัตก็เล่นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้น ทีมต้องปรับตัว ในการเจอกับสไตล์ของบาเยิร์นที่แน่นอนว่าต้องแตกต่างออกไปนะครับซึ่งตรงนี้ สิ่งที่ แล้วก็เจนคอปย้ำคำสุดท้ายก็คือเขา ไม่อยากให้ทีมมองว่าเป็นตัวเต็งหรืออะไรก็ตามเขาไม่อยากเป็นตัวเต็ง ลิเวอร์พูลไม่อยากเป็นตัวเต็งใดๆทั้งนั้น นะ อันนี้คือประโยคที่เจนคอปบอกมาด้วยนะครับก็ ตรงนี้ค่อนข้างแย้งกับนาบีเกต้านิดนึงเกต้าบอกรู้วิธีชนะแต่เจนคอปบอกว่า หมายถึงว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันจะมากฎเกณฑ์ว่าเมื่อก่อนเคยชนะ เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าเป๊ปไฮเกตแล้วก็มาโควักเนี่ย คนละยุคคนละสมัยคนละทีมก็เล่นต่างสไตล์ก็ต้องหาวิธีการรับมือที่แตกต่างกันออกไปนะครับอลีสซงเบเกอร์ออกมายืนยันว่าการขาดหายไปของเฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรมากมายกับการเจอบาเยิร์นมิวนิกนะเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเฟอร์กิลฟานไดค์ โดนโทษแบน1นัดนะครับในเกมที่จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกคือคืนนี้ คืนวันอังคารไม่ใช่คืนนี้นะครับเพราะว่า สะสมใบเหลืองครบนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเราก็รู้สึกกังวลกันแน่นอนแหละครับเพราะว่าปีนี้แกก็ลงต่อเนื่องมาตลอดและแกก็เป็นหัวใจสำคัญในแนวรับนะครับอย่างไรก็ตาม นะครับทางด้านอลิสซงเบเกอร์เขาก็เชื่อว่าคนอื่นๆก็ทดแทนได้เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่ากองหลังทุกคนนะครับสามารถ เข้าและออกและเล่นทดแทนกันได้ เราไม่รู้สึกว่า จะเป็นการสูญเสียแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเราทุกคนคุ้นเคยกันดีนี่คือบทสัมภาษณ์ของอลิสซงเบเกอร์นะครับ เขาบอกว่า ในแผงแนวรับเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้นะครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็รู้ดีซึ่งกันและกันรู้ใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วเนี่ยแหละ มันแสดงเห็นถึงความมั่นใจของพวกเรา นะครับ We seem confident พวกเรารู้สึกมั่นใจในจุดๆนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่อลิสซงพูดเนี่ยอย่างไรนะครับ <laughs> ว่าแกจะ แต่ คือแกก็ต้องพูดอย่างนี้แหละแกอันนี้พูดตรงๆนะ เราต้องมองในแง่ที่แบบสมมุติถ้าเราเป็นอลีสซงเบเกอร์มีนักข่าวมีใครมาสัมภาษณ์ว่าเฮ้ยขาดอลีสซงเบเกอร์ไปกระทบไหม สมมุตินะถ้าตอบโอ้โห พี่ กระทบแน่นอน แย่เลยแหละผมไม่รู้ว่าทีมเราจะรับมืออย่างไรถ้าไม่มีอลีสซงเบเกอร์สมมุติไปตอบนักข่าวแบบนี้ พูดได้คำเดียวว่า งามไส้นะครับเพื่อนๆที่ได้ยินเพื่อนๆที่มาเจอบทสัมภาษณ์นี้ที่หลัง จะรู้สึกยังไงมาติบรอฟเรนพวกนี้จะรู้สึกยังไงถ้าอลีสซงเบเกอร์ไปพูดอย่างนี้พูดว่า ขาดคนนี้แล้วที่เหลือโอ้โหเอาไว้อยู่แน่นอนไม่ได้สปิริตทีมนะครับยังไงก็ต้องตอบแบบนี้ต้องไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วอันนี้คือบทสัมภาษณ์ที่มัน make sense อยู่แล้วที่ยังไงตอบก็ต้องตอบแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนอลีสซงเบเกอร์เขาก็จะยกย่อง มานูเอลนอยเออร์ด้วยนะครับว่า เป็นผู้รักษาประตูที่แบบเป็นต้นแบบของใครหลายๆคนบนโลกฟุตบอลนะครับแล้วก็ เขารู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่งที่จะได้ลงสนามดวลกับ นอยเออร์นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นะ โอเคมากันที่จอร์จินโญ่ ไวนาดุมนะครับก็ออกมาพูดถึง การลุ้นแชมป์ในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้การที่แบบในพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันก็งวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วเหลืออีก12เกมเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลีกที่ยากที่จะคว้าแชมป์ได้นะเพราะว่า มันเตะกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับแล้วก็ไม่มีเกมไหนง่ายนะครับความเป็นจริงแล้ว จอร์จินโญ่ ไวนาดุมเขาบอกว่าเราอ่ะสามารถ มีลุ้นทั้ง2ถ้วยเลยนะที่เหลืออยู่เนี่ย แต่ว่ามันทั้งคู่เนี่ยมันยากโคตรๆทั้งคู่แหละนะครับแต่ว่าเราต้องเชื่อว่าเรายังมีโอกาสที่ทำได้เจอร์เก้นคล็อปป์บอกกับนักเตะทุกคนว่าเนี่ย เขาบอกนะเจอร์เก้นคล็อปป์บอกกับนักเตะทุกคนว่าให้ เล่นแล้วก็มองไปที่เกมต่อเกมอย่ามองข้ามช็อตนะครับ มันเป็นสิ่งที่ยากลำบากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มันก็ไม่ได้ไกลแล้วมันก็เข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับดังนั้นแน่นอนว่าทุกคนต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่สภาพแวดล้อมมันก็มีส่วนนะครับแต่ว่าในฐานะทีมนะครับเรา ไม่อยากที่จะ มานั่งพูดถึง โอกาสนู้นโอกาสนี้นะครับหรือว่านั่งโฟกัสถึงทีมคู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาได้ถามเพื่อนร่วมทีม ว่าเฮ้ยแมนซิตี้เจอใครวะสัปดาห์นี้เพื่อนร่วมทีมบอกว่าไม่รู้ว่ะ ไอ้ตรงนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า บางทีว่าไอ้ตรงเนี้ยนักเตะลิเวอร์พูลไม่ได้มาโฟกัสคู่แข่งโฟกัสแต่ตัวเองจริงๆนะครับเนี่ยตรงที่ไวนาดุมบอกนะ สัปดาห์นี้แมนซิตี้เจอใครวะไม่รู้ว่ะเพื่อนตอบกลับมาไม่รู้ว่ะ ก็เป็นงั้นไปนะครับส่วนอาร์เยน ร็อบเบนนี่ก็เป็นรุ่นพี่ในทีมชาตินะแล้วก็เป็นตำนานเขาก็บอกโอ้โหนี่คือคนที่เขานับถือมากๆแล้วเขารักร็อบเบนมากๆนะครับเป็นตำนานของทีมชาติด้วยอย่างไรก็ตามเกมนี้ เขา หวังว่าท้ายที่สุดพอจบนกหวีดเสียงนกหวีดเจอกับบาเยิร์นเนี่ย ลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่ได้ชัยชนะแล้วก็เขาจะเดินไปบอกร็อบเบนว่า โชคดีในซีซั่นที่เหลือนะ ก็เป็นการแซวกันขำๆนะครับแต่ว่าเขาก็ให้การยกย่องอาร์เยน ร็อบเบนแหละนะครับแต่ว่า คงไม่ยอมในนัดนี้ มาดูสถิติหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงด้วย คือเขาก็มีการเปิดเผยสถิติ การจับคู่ในแต่ละตำแหน่งคู่กองหน้าคู่ไหนดีสุดในประวัติศาสตร์คู่กลางคู่นี่นั่น คู่กองหลังเชื่อไหมครับคนที่มีสถิติดีที่สุด ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ใช่คู่นี้นะครับ ไม่ใช่คู่ของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์กับโกเมสหรือแม้แต่ไม่ใช่คู่ของ เดเมนยาวีดิตแล้วก็เฟอร์ดินานด์ด้วย คู่ที่ทำผลงานเสียประตูน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ก็เป็นคู่นี้ครับ เจมี่คาราเกอร์แล้วก็แดเนียลแอคเกอร์นะครับคู่นี้ นะ คู่นี้ลงเล่นกัน 5,000 ขออภัยลงเล่นคู่กัน 8,171 นาทีหรือคิดเป็นเฉลี่ยก็90 เกมนะครับลงเล่นไป90 เกมเสียเพียงแค่58 ลูก เฉลี่ยแล้วเสีย 24.3 นะครับ 24.3 นะ2คนนี้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับ ดีกว่าเฟอร์ดินานด์กับวีดิชที่เสียเฉลี่ย 24.6 และก็ดีกว่าจอห์นเทอร์รี่แล้วก็วิลเลียมกาลาสที่ 24.8 นะครับคือเสียประตูต่อฤดูกาลเนี่ย ต่ออันนี้คือเสียประตูต่อฤดูกาลนะ 24.3 ที่ ของคาราเกอร์แล้วก็แอคเกอร์เนี่ย 24.3 เห็นไหมครับต่อฤดูกาลเป็นค่าเฉลี่ย ดีกว่าของวีดิช แล้วก็เฟอร์ดินานด์แล้วก็ จอห์นเทอร์รี่กับวิลเลียมกาลาสอยู่นิดนึงแต่ก็คือดีกว่านั่นแหละนะครับซึ่งเมื่อข่าวนี้ตีออกมา แล้วบังเอิญ นะครับแดเนียลแอคเกอร์ไปเห็นครับเห็นข่าวนี้ตีออกมาก็เลยลงใน Twitter ตัวเองนะครับแดเนียลแอคเกอร์แล้วก็แท็ก คาราเกอร์ว่าเซอร์ไพรส์ นะครับคาราเกอร์ก็มาตอบว่า ไม่ได้ตอบแบบเป็นตัวหนังสือครับแต่ว่าแท็กแอคเกอร์คือแล้วก็ส่งเป็นอีโมจิแล้วก็ตามด้วยพ่วงท้ายเป็นหน้าอีโมจิที่เป็นหน้าขำน้ำตาไหลนะครับก็เป็นการตอบกันที่ขำๆดีสำหรับคู่นี้นะคาราเกอร์แล้วก็แอคเกอร์ก็เป็นแปลกเหมือนกันเราไม่นึกว่าคู่นี้จะมีสถิติการเสียประตูที่น้อยมากๆขนาดนี้นะครับ มายังอยู่กันที่สีสันนะครับ เมื่อวานนี้เหล่านักเตะเราเนี่ยกลับมาซ้อมกัน คงซ้อมรายงานตัวซ้อมกันตั้งแต่วันเสาร์แล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม ก็คงมีซ้อมกันอีกนะครับ ซึ่งนี่ครับเราจะเห็นภาพว่าทุกคนอยู่ในลิฟต์ครับ 5 คนนี้อัลเบโต โมเรโน โรเบโต ฟิมิโน เทนอาโน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน แอนดี้ โรเบอร์สัน แล้วก็ล็อบเลนซึ่งเป็นผู้ถ่ายนะ แสดงว่าล็อบเลนน่าจะกลับมาซ้อมได้แล้วนะ ถึงได้อยู่กับเพื่อนๆแบบนี้ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ไม่แน่หรอก เราอาจจะได้ล็อบเลนกลับมานะครับ จะได้ใช้เซนเตอร์อาชีพหรือเปล่า อันนี้รอลุ้น อันนี้เป็นแค่การคาดเดา เดี๋ยววันนี้แหละ มันจะมีบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้น คล็อปป์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกม มาอัปเดตความพร้อมกันอีกทีหนึ่งใน preview อย่างที่ผมเรียนเชิญว่าเดี๋ยวมาเจอกันในดึกๆวันนี้นะครับ เดี๋ยวมา preview คุยกันล่วงหน้านะครับ ซึ่งเนี่ยมันคืออันนี้ครับล็อบเลนแกลงไว้ใน IG Story เห็นไหมครับ เขาก็บอกว่าเราทุกคนติดกันอยู่ในลิฟต์ครับในก่อนเกม ใช่ไหมเพื่อนๆเราก็จะเห็นบรรยากาศโรเบอร์สันขำโมเรโนฟิมิโนก็ขำเฮนเดอร์สันส่งทำหน้ายิ้ม แล้วก็อาโนส่ายหน้านะครับเขาบอกว่าลิฟต์ค้าง ผมไม่รู้ว่าค้างจริงค้างปลอม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูคลิปใหม่ เนี่ย ผมไม่เห็นว่าเขาจะกดสักชั้นเลยแล้วบอกว่าลิฟต์ค้าง ผมว่าเขาน่าจะเล่นๆกันมากกว่านะ ก็เป็นการเริ่มเล่นขำๆนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะนะ แล้วพอเราดูคลิปนี้เราก็จะเห็นส่วนสูงที่แท้จริงอย่างที่ผมถ้าใครตามที่ผมพูดนะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าเฮนเดอร์สันนะตัวสูง ไม่ใช่คนตัวเตี้ยนะครับ177 เอ้ย187เซนติเมตรเราดูดิ เห็นไหมครับ สูงกว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เลย มีแค่ล็อบเลนคนเดียวที่สูงกว่าเล็กน้อย ล็อบเลนเนี่ย188 หรือ 189 ประมาณนี้นะครับ แต่เนี่ยเห็นเลยว่าเฮนเดอร์สันสูงกว่าโรเบโตฟิมิโนที่ฟิมิโนสูง 181เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเฮนเดอร์สัน 187เซนติเมตรนะ ตัวเฮนเดอร์สันเนี่ยตัวเท่าๆกับชื่ออะไรนะ ฟาบินโยเลย ฟาบินโย 188เซนติเมตรนะครับ อ่ะ สีสันอีกอย่างหนึ่งแล้วกันบาเยิร์นมิวนิกเขาลงรูปนี้ครับ เป็น The Beatles นะครับ The Bayern come together นะครับ เขาก็ลงรูปแล้วก็มีทำเป็นแบบเหมือนกับ The Beatles ที่มันเดินตรงสนามแอปมาเดินตรง Abbey Road นะครับ แล้วก็ดูใส่วิกใส่ผมอะไรกันนะ ก็ฮาฮาดี เขาก็เหมือนกับเขากำลังจะบอกว่าเรากำลังจะไปที่แอนฟิลด์นั่นแหละกำลังจะไปที่ลิเวอร์พูลก็มีนอยเออร์ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ โทมัสมุลเลอร์นี่ติดโทษแบนนะ แต่ว่ามาถ่ายรูปด้วย เป็นตัวฮาต้องมาถ่ายนะครับ แต่ติดโทษแบนนะ <laughs> แล้วก็มัดฮุมเมลนะครับเอาเขาก็เอา star มาถ่ายรูปโชว์หน่อยนะครับอ่ะหมดแล้วนะครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากแฟนเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับ โคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับ กด search แล้วก็เข้ากดถูกใจกันได้นะครับ นะเข้ามากดถูกใจกันได้ ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจโคตรแอ็คแล้วก็ฝากกด See First ไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบกันจริงๆ ส่วนใน YouTube ก็ 72,000 แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ถ้าชื่นชอบกันก็กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่งให้กันสักนิดหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันกระดิ่งเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปนะครับ อ่ะ หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาร่วมสนุกกันได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ